โอ้อย่าแย่งกันครับทุกคน
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เราจะผ่านไปด้วยกันทั้งหมด
อ่าใช่
ขอให้ตามลุงมาดูลุงดิ
<laughs> นี่
<laughs> เดี๋ยวลุงพาไปตุย
<laughs> อ้าว
ไม่ใช่พาไปแบบผ่านพาไปผ่าน
อ่าภาชนะภาชนะไปโอ้ย
ไปเฮ้ย ลุง
มา
เอาดีๆระวังนะ
เอาดี ลุง
เอ้
เอ้
ย
ยเอ้
เอ้ย
ย เอ้
เลย
ย เอ้
เฮ้ย
ย เออเฮ้ยมันเร็วขึ้นเรื่อยๆมันเร็วขึ้น
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย
ดูเสื้อดิ แล้วดูผมคนดิ
เฮ้ยเราเป็นผู้เล่นแล้วเหรอ
เออ
ทุกคนครับตอนนี้ Free Fire เขา X กับ SquidGame ซีรีส์สุดฮิต
อืม
เขามีแจกชุดโกโกวาด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเอาดี
ดูดิมีชุดโกโกวา
เฮ้ย
กล่องสิ้นใจแล้วก็อะไรเมื่อกี้
เฮ้ย แพ็ค
แพ็คเสียงถาวรด้วยเฮ้ยนี่ลองดูดิ
เฮ้ย ไหน
นี่เป้าร้านค้าแลกเปลี่ยน
โอ
โอ้โห้ดูดิดูชุดโกโกวาดิทุกค้น
เฮ ย
อุ้ยอย่างเฟี้ยวว่ะ
เอออย่างสุดอย่างสุด
คือของมันต้องมีแล้ว
เออคือมันต้องมีนะเนี่ย
แล้วก็กล่องสิ้นใจนี่หรอ
เฮ้ยอันนี้เป็นกล่องศพนะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็
โอเค เฮ้ยแพ็คเสียง
แพ็คเสียงลองฟังลองฟัง
โอเค
เฮ้ยเอ้ยใช่เลย
เฮ้ย ใช่เลย
นี่มันแพ็คเสียงโกโกวาคิมิซึนีดานะครับทุกคน
<laughs> ชัดเจนเลย
คือแบบเอามาจากในหนังเลยเอามาจากในซีรีส์เลย
ใช่
เฮ้อ
เฮ้ย
พอฟังเสียงนี้แล้วอยากจะหยุดเลยอ่ะทุกคน
เออรู้สึกอยากอยู่อยากอยู่นิ่งเลยนะ
แค่ login แล้วก็ทำภารกิจให้ครบทุกคน
อ๋อ
แค่นี้เราก็จะได้ชุดฟรีๆสวยๆเท่ๆแจ่มๆแล้วครับผม
อ่าใช่แล้ว
คือของฟรีอ่ะของฟรีอ่ะ
โอ้โหของฟรี
ชอบไหมล่ะ
ชอบเลย
เออดูนี่ดิ
แพ็คพิเศษผู้คุ้ม
เฮ้ยมีแพ็คพิเศษผู้คุมด้วยว่ะ
เฮ้ยเอ๊ะดูหน่อยสิ
โอ้ย
โอ้ย
อย่างเท่ครับทุกคนเฮ้ยแล้วเขาก็จะมีหน้ากากอันนี้หน้ากากของเออ
เฮ้อเท่ระเบิดเลย ฟอนแมน
ฟอนต์แมนแล้วก็อันนี้ วี ไอ พี ป่ะ
อ่าใช่
โอ้โห วี ไอ พี วี ไอ พี จริงดูดิทุกคน
เออทองอลามเลยแฮะ
ทองสวยจัดเลย
อืม
โอเคเราจะต้องสุ่มเอ้ยอันนี้คืออะไรกระเป๋า
อุ้ยเป็นกระเป๋าอะไรเขาเรียกกระปุกออมสินนะ
อุ้ย เออที่มันอยู่ในซีรีส์นี่หว่า
อ่าที่มันจะห้อยตรงแต่งอยู่ข้างบนนะ
ใช่แล้วก็เงินไหลลงมาเฮ้ยไม่พูดเยอะแล้ว
อืม สุ่มเลยไหม
สุ่มเลยดีกว่า
เออกดเลยจัดไป
จัดไป ฮึบ หมุน
เฮ้ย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 
ฮึบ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  โอเคได้อะไรมาบ้าง
<laughs> ได้โทเค็น
โอเค ต่อเลยแล้วกันทุกคน
โอเคไปกดต่อเลย
ไป ปึ๊บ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 
ปึ๊บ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  ปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยได้หน้ากากฟอนต์แมนแล้ว
อุ้ย เฮ้ยเท่ระเบิดเลยอ่ะ
ง่ายไปป่ะ
เออโอ้โหโคตรง่าย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เอาอีกโหดูดิสุดยอดไปเลย
เฮ้ยได้กระเป๋าอีก
เฮ้ย
<laughs> เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่อง
อู้ได้สองเลย
เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องจัดทุกคน
เอาเรื่อง อีกอีกรอบอีกรอบ
อ่ะอีก
กด
จัดไปน้องชาย
ไป พี่ชายในเจลอึ๊บอึ๊บมามามา
มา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 
มามา
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆอ๋อ
ได้แขกแขก วี ไอ พี
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
หูยต่อเลยมะ
เอาเรื่อง
เหลือชุดทุกคน
กดต่อเลยกดต่อเลย ไป
ไปดิครับรออะไรล่ะ
ต่อปึ๊บ
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบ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 
โอเคกดต่อกดต่อกดต่อ
โอเค ต่อสะสมสะสม
ไปกดต่อกดต่อเลย
มันต้องเออสะสมไว้แลกได้นะทุกคน
ประมาณสองร้อย
สองร้อยสิบเก้าเรามีห้าสิบแปดแล้วตอนเนี้ย
โอเคโอเคสุ่มไปเรื่อยๆเลย
โอเคไปเรื่อยๆนะ
ไปเลยไปเลย
หวังว่าจะได้ชุดนี้
อ่าอยากได้มากโคตรเท่เลย
ชุดผู้คุมนะตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยโธ
โอ้
่
ย
ก็ยังดี
ก็ยังดี
ก็ยังดีนะครับนะ
ได้ skin ปืนก็ยังดีนะ
โอเคได้ก็ยังดีโอเคซูมต่อ
ไปกดต่อเลยพี่ชายไม่รอ
ไปเรื่อยๆเร็วๆเลยนะ
ไปเรื่อยๆเลย
ผมขอแบบเร็วเลยฮึบ
ปึ๊บไป
ไป ฮึบไป
เฮ้ยไป
รัวๆผมบอกเลยว่าคือมันสะสมมันดีตรงที่มันสะสมได้ทุกคน
กดต่อ อ่าใช่ไม่ต้องมานั่งสุ่มนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่า
อ๋อ
อ๋อก็ยังดีครับ
ก็ยังดีก็ยังดี
โอเคตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้วอะทุกคน
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองร้อยอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเค
โอเคแลกได้เลยป่ะ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดนึง
โอ้โหแค่นี้นิดเดียวอีกนิดเดียวแล้วอีกนิดเดียวของจริงครับตอนนี้
อ่าโอเคไปกด
รอบนี้ได้แน่นอน
ปึ๊บ โอเคได้แล้ว
สองร้อยไหนดูดิเราแลกเปลี่ยน
นี่อันนี้เลย
สองร้อยสิบเก้าใช่ไหม
ใช่
เรามีสองร้อยสามสิบเอ็ดละ
สอง โอเคกดเลยพี่ชาย
รอไอไรเรา
ไรไรกดไปเลย
แลกเลยครับนี่ครับผมโอ
โอ้ โหอ้
ย
ย่างเอาอ่ะ
โคตรเท่ครับทุกคนดูดิ
เปิดเลย อุ้ยกดสวมใส่เลยเออสวมใส่เลย
สวมใส่เลยนะ สวมใส่เลย
ไหนดูหน่อยดิ
โอ้โหดูดิขอดูหน่อยโอ
โอ้
้
ย
ย
เอาเรื่องว่ะ
โคตรเท่โคตรตึงโคตรอันตราย
จริงโหอย่างสวยอ่ะ
อุ้ยเอาเอาจัดเอาจัดทุกคนโอเคเดี๋ยวแต่เหมือนกับว่าเขามีอันนี้แจกฟรีด้วยนะทุกคน
อืม อะไรหรอ
เออเขามีให้ไปรับที่กล่องข้อความอันนี้เหรอ จี เอ็ม นี่
อ่าเฮ้ย
ให้ทุกคนแบบสามารถแบบแต่งตัวก่อนได้เลย
อ่าชุดโกโกวา
สามวันบางคนแบบว่ายังแลกคะแนนไม่ได้
อืม
เขาก็ใจดี จี เอ็ม ใจดีไงเออ่โอเคผมรับก่อนเลย
อาโอเค นี่เอา
ฮึบ ไหนล่ะเอาเราต้องไปเปลี่ยนก่อน
ใช่รู้สึกว่ามันต้องเป็นตัวละครผู้หญิงด้วยนะ
อ๋อตัวละครผู้หญิงอานี่ไหม
อ่านี่ไงอ่า
อ่าเคลลี่
อ่าเคลลี่เคลลี่
เคลลี่เคลลี่โอเคเคลลี่แล้วเราก็เปลี่ยนชุดนะครับทุกคนนะ
อันนี้อันนี้อันนี้
แต่งตัว
อุ้ยนี่ไงโอ
อุ้ย
้ยมาแล้วลูกจ๋าเลยอ่ะ
อุ้ย เฟี้ยวนะทุกคนเอาเรื่องว่ะ
เออ เออโห
เฮ้ยโอ้โหย
เฮ้ยโอ้โหโอ้ย
โอ้ยผมเผาปิดตาเลยเอาจัดเอาจัดเอาจัดบอกเลย
<laughs> เอาเรื่องเลยอย่างที่
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
โหแล้วดูลายเครื่องบินดิ
โอ้โหเป็นลาย SquidGame ลายผู้คุมเลยนะ
ไปไปไปโดดเลยรออะไร
เฮ้ยโอเคโดดเลยนะ
ไวโดดโดด
ไปโดดเลย
โดดโดดไวเลย
นี่โอเค
เฮ้ยไปดิกัปตันเมื่อกี้พ่อเห็นอะไรแวบๆไม่รู้
เออนู่นเปล่าตรงนู้นเปล่า
ใช่ใช่ไปดูดิ
โอเคไปดูดิไปดูไปดูเลย
เฮ้ยอันนี้ใช่เปล่าที่เขาบอกว่าเอาด่านจากใน SquidGame อะ
อ๋อเออ
มาใส่อะ
น่าจะใช่นะผมคิดว่า
ไปดูดิ
ไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูหน่อย
ไปไปไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปนู่นน่ะซ้ายซ้ายไปดูเลย
อ๋อเนี่ยโอเคโอเคเดี๋ยวกำลังไปแล้วกำลังไปแล้วเออเร็วสุดแล้วเนี่ย
เร็วดิเร็วอีก เร็วกว่านี้ไม่ได้หรอ
เฮ้ยนี่นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน
อะไรอ่ะ
ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
เฮ้ยจริงดิ
มันคือสะพานกระจก
เฮ้ย
แต่คือถ้าเราก้าวพลาดนะ ตุยเย่แน่นอน
อ๋อ
เราจะทำยังไง
แต่ผมมีทริคอยู่
มีทริคทริคคืออะไร
อ่าที่คุณบอกว่าคุณเคยเล่นเกมนี้มาก่อนผมเคยเล่นก่อนคุณอีก
อ่ะทำยังไงอ่ะ
วิธีการเช็คก็คือนี่เราต้องยิงกระจกถ้าอันไหนแตกอ่ะอันนั้นคือเราจะตกลงไป
อ๋อตอนผมเล่นผมไม่มีปืนไง
อ๋อ
ตอนที่ผมไปแข่ง SquidGame อะ
อ๋อโอเคของผมมันเป็นรุ่นใหม่
โอเคลองดูลองดู
อ่ะ
อ่ะถ้ายิงถ้ายิงอย่างนี้
คือได้
แล้วถ้าไม่ได้อ่าโอเค
เป็นอย่างงี้อ่า
เอากี่คุณเข้าใจแล้วก็คือว่าลองยิงที่พื้นดูก่อน
อ่าโอเค อ่าต้องยิงเช็คนะ
โอเค
อ่ะ
อ๋ออันนี้สบายโอเค
อ่าอันนี้ไปได้ฟึบ
เช็ค
อ่า
อ่าต้องไปซ้ายแล้ว
ฮึบอ่าเช็ค
อ่าต้องไปขวาแล้วทีนี้
อ่า
โกโกวาโอเคได้อยู่ได้อยู่
โอเคเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยอีกนิดเดียว
ระวัง โอเคแล้วมันได้ได้อะไรอ่ะ
ปึ๊บ เฮ้ยเหมือนได้
คุณทำได้แล้ว
ได้บัฟค่าจอเกาะนะ
โอ้ได้ buff แล้วงี้คือต้องกลับทางเดิมก็คือได้
ใช่
buff ค่าเจาะเกาะไว้ยิงเหรอ
อ่าเฮ้ยเป็นไปได้นะ
ก็คือยิงทะลุเกาะแบบนี้เหรอ
ถูกต้อง
ยิงเกาะแรงขึ้น
ยิงแรงๆเลย
แล้วเราไหนเราจะมีตัวไหนให้ให้เราลอง test ไหมไม่มีใครเฮ้ยเดี๋ยวคุณดูนั่นดิ
เออ อะไร เฮ้ย
เฮ้ยชุดเหมือนกันเลย
เฮ้ยไปดูหน่อยไหมไปไปเดี๋ยวว่ายน้ำไปเลย
ไปไปให้ไวไป
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยผมไม่ดำไม่เป็นผมเกาะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้
ผมเกาะคุณไปด้วย
มันเจ้าจมน้ำโอ้โห โอ้โห โอ้
แล้ว
โอ้โหขึ้นขึ้นจากน้ำแล้ว โอเค
ลืมไป
โอเคเดี๋ยวมันมันมันเร็วสุดละเร็วสุดแล้วไอ้ไม่ใช่เร็วสุดแล้ว
ลืมไป เอาเร็วสุดได้แค่นี้เหรอโอเคไปไปไปขี่เอ่ออะไรอะไรบอร์ดบอร์ดไปเลย
เออได้แค่นี้ เออ สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดไปโอเคข้างหน้าทุกคนเหมือนกับว่ามีโกโกวาเหมือนเราเลย
อ่าคือชัดเจนเหมือนเหมือนแฝดเลยอ่ะ
ฝาแฝดกันชัดๆโอ้โห
เฮ้ยเนี่ย ยังเหมือน
เฮ้ยนี่ไง ก็ที่ว่าเขาเอามาจากใน SquidGame ซีรีส์สุดฮิตไง
อ๋อโอ้ยสวัสดีครับพี่ชาย
นี่แหละ สวัสดีฮะ แล้วเขาจะทำอะไรอ่ะเอาลองเปิดดูที่เปิดเปิดเปิด
โอเคลองเปิดดูเฮ้ย
สัญลักษณ์แดง
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
คุณได้เริ่มเกมแล้ว
ไฟเขียวไฟแดง
อะไรอ่ะ
หยุดเมื่อมีไฟแดงเราต้องหยุดด้วยเหรอ เอาดี โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแช่แข็งเลย
เอา โดนแช่เลย ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้มันมันมันหายแข็งแล้วมันหายแข็งแล้ว
โอเคโอ้มันต้องดูต้องคอยดูด้วยทุกคน
อ่าโอเคโอเคโอเคต้องรีบเก็บของหน่อยนะผมคิดว่า ปึ๊บ
สวยดิ
ใครเก็บของเก็บของรีบๆเลย
ระวัง
ว้า
อ่าถ้าไม่ระวังคือมันจะแข็งเลย
อ่าใช่
สวยสวยสวยโอเค
โอเค
เก็บมายัง
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่
ผมว่ารีบเก็บรีบไปดีกว่า
โอเคโอเครีบเก็บรีบไปนะ
ลาก่อน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอเคโอเคโอเคไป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 
นึง
ได้ปืนทีเด็ดยัง
โอเคนี่ทีเด็ดเฮดดีเลยเนี่ย
เออก่อนจะไปเราต้องได้ของดีก่อนนะ
อ่าใช่แล้ว
ไม่อย่างนั้นเราไม่รอดแน่ทุกคนโอ้โห
วะ โอ้โหดูแข็งไปเลย <laughs> อย่างเงี้ย
แข่งกลางถนนน่ะ ไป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 
โอ้ไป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 
ดูดิเฮ้ยไม่มีรถเหรอวะ
เหมือนว่าผมน่าผมว่าข้างหน้าน่าจะมีอ่ะผมว่า
หาฟาร์มของก่อนหาฟาร์มของฟาร์มของฟาร์มของ
โอเคโอเคโอเค <laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่มันแก่น้ำตาลหรือเปล่า
ใช่หรอ
เออเหมือนเลยเนี่ย
หุยเดี๋ยวก่อนผมแนะนำให้ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
อะไรอ่ะ เอาดี
ถ้าคุณเลือกคุณจะต้องเลือกอันที่มันง่ายที่สุดเชื่อผม
อ๋อ ก็คือล่มใช่ไหม
วงกลมด
อ๋อี โอเคโอเค
ล่มเอ้ยแต่วงกลมก็มันก็ยากเหมือนกันนะ
เออผมว่าสามเหลี่ยมไหมเออสามเหลี่ยมง่ายสุดผมว่าโอเคนี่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 โอเค
สามเหลี่ยมง่ายสุด เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลยแกะน้ำตาลหุยเขาบอกให้ทำอะไรอ่ะ
สกิด
ก็สะกิดอยู่
ไม่ไม่ใช่ส
สะกิดน้ำตาลโอเคกดกดกดเลย
เออสกิดน้ำตาลโอเคอ่าน้ำตาลมานี่หน่อย
ไม่ใช่อันนั้นเรียก
อ๋อโอเคเอาสกิดเลยเอา
เฮ้ยใจเย็น
เลียไปเลย
เรียกแผลบๆเลย
สงสัยหิว
น่าจะหิวโอเคทุกคนอ๋อ
อ่าเหมือนเราได้ปืนนะ
โอเคได้ปืนได้ปืน
นี่โอเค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 
มันคืออะไรเนี่ยน้ำตาลใช่ไหมน้ำตาลแผ่น
น่าจะใช่อ่า
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นรถเลย
โอเคโอเคขออนุญาตซิ่งหน่อยละกันนะครับ
แหวนแหวนเขาเรียกแหวน
เออไป
ไปดิ
นี่โอ้โหโอ้โหอย่างแรง
สวย อย่าให้ใครแซงเราได้อย่าให้ใครแซงเราได้
โอ้โหบนถนนนี้มีเราคนเดียว
ใช่เพราะไม่มีคนอื่นแล้ว
อืม <laughs> โอเค
ไปไปไปก่อน
ผมจะลองขับไปที่เมืองนี้ดูนะ
ที่เมืองไหน
เมืองนี้แหละเมืองนี้แหละ
มีคนเหรอ
เออก็ลองดูก่อน
เฮ้ยคุณระวังตัวนะ
ผมซ่าไงผมซ่าไง
ผมไม่อยากเอาชีวิตทั้งชีวิตผมมาทิ้งไว้ที่นี่นะเฮ้ย
โอ้ ย
เฮ้ยเดี๋ยว ข้างหน้านู้น
เฮ้ย ไอ
ไปดูดิ
สัญลักษณ์อะไรอ่ะ
สัญลักษณ์ SquidGame
เฮ้ย
ไปดูดิ
อุ้ยนี่มัน ใช่เลย เนี่ยวงกลม
ใช่เลยวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
เออ
กดดูดิ
โอเคลองกดดูนะปึ๊บ อ๋อ
อ๋อได้ของได้ปืนได้อาวุธ
อ๋อ โอเคโอเคเหมือนว่าถ้าใครหิวของก็มาตรงนี้ได้เลย
เออใช้คำว่าถ้าแบบว่า สิ้นเนื้อประดาตัว
<laughs>
เออยามใดที่คุณหมดหวัง
อืม
ให้คุณมองหาสัญลักษณ์อันนี้
อ่าแล้วก็มากดแล้วก็ได้ปืนเลย
โอเคสู้ได้
คือพอคือพร้อมรบเลยอ่ะอ่าโอเคเฮ้ยเหมือนว่าเราต้องเข้าวงด้วยนะ
พร้อมรบเลย ไปดิรออะไรล่ะลูก
ขับรถเข้าไปเลย
ไปเลยอย่าทำให้กีฮุนโมโห
โอเคโอเคใจเย็นนะใจใจเย็นนะคุณกีฮุนใจเย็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 นกำโกโกวากำลังขับรถอยู่ใจเย็น
ไป ฉันไม่ใช่ม้าแข่งฉันก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เออ <laughs> อันนี้ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนนะ <laughs> อ๋อไม่ใช่โอเคโอเคโอเค
อันนั้นคนละอัน ไปไป
อะไรเงี้ยหน่อยวืดอุ้ยอุ้ย
หูตอนนี้ยังคุณยังไม่ได้ยิงใครเลยนะเนี่ย
เออศูนย์คิวเลย
แล้วไม่มีใครมายิงคุณด้วย
เขาเรียกว่าค่าน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อมันไม่จำเป็นต้องแบบยิงเยอะอ่า
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คือแบบยิงน้อยก็ชนะได้ว่างั้นเถอะ
อืมอันนี้เราเน้นแบบว่าเอาชีวิตรอดไง survival
ฝึก ฝึกไฟเฟิล
survival survival เป็น
survival
สำเนียง
survival survival
อ่า โอเค
ไม่มีคนเลยว่ะ
เออโล่งเลยว่ะเขาไปไหนกันหมดวะเนี่ย
เออบีบแต่บีบแต่เรียกบีบแต่เรียก
บีบแตรเรียกหน่อยนะ
ขอสามชาได้ไหมมีไหมมีจังหวะสามชาไหม
โอ้โหนึงนะ
โอ้โหเสียง
โอ้เสียงยังเบาอ่ะ
เสียงรถเสียงรถดังกว่า
สงสัยแต่พังสงสัยแต่พัง
เสียงรถดังกว่า
อืม
เฮ้ย
โอเค
เพื่อน
เฮ้ยเหมือนว่ามันขึ้นสัญลักษณ์ว่ามีคนอยู่ตรง airdrop นะ
ใช่เหรอเฮ้ยชนดิเอามันดิ
เฮ้ยเราโอ้ย เจอแล้ว
อ้ายโอ้ย
โอ้ย เอาเรื่องเลยอ่ะ เอาเรื่องเลยเข้าหัวเลย
เข้าหัวเลย นี่แหละ survival survival survival
โอเคเดิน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 ไปดูอีกรอบนึงตรงนู้น
ไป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 
เหมือนเห็นว่ามีอีกตัวหนึ่ง
ใช่เหรอเนียนเหรอ
เออมันมันมีตัวแอบเนียนมีตัวแอบซ่อน
เนียนเหรอเตง
อ่านี่ไงขอชนเลยขอชนเลยขอชนเลยไม่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเอามันเอามัน ไม่ตาย
ไม่ตายเอาชนอีกรอบ
กลับไปซ้ำกลับไปซ้ำ
กลับไปซ้ำต้องไปกลับไปซ้ำ
ต้องซ้ำแล้วตอนนี้ต้องซ้ำแล้วเอา
เออ
เอามา
เอาใหม่
มันไปนู่นแล้ว
ไม่เป็นไรนี่เจอเจอเจอเอ้ย
อย่าว่า ว่าโอ๊ ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเลยโอเค
เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอีกเปล่าสัญลักษณ์อะไรอะโกโกวาดูดิ
เฮ้ยอันไหนอะตรงเนี้ยนะ
ใกล้ๆเราอะ เออ
โกโกวาใกล้ฉัน
โกโกวาใกล้ฉันไม่ใช่ละ
อุ้ยตรงนั้นตรงมีคน
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นไอตัวข้างล่างไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้ยนี่ไง ไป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 ขออนุญาตชนหน่อยนะเกียนนะ
หลบไม่ทันหลบไม่ทัน
นี่ไงล่วกอีกรอบ
นี เอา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 
อ่ะ ไม่เป็นไรผมลงไปซ้ำเลย
เดี๋ยวใจเย็นพี่ชายพี่ชายพี่ชายวิ่งไปไหนโอ้วงวงมันไปนู้นว่ะทุกคน
เออ นี่ไง อ๋อเออโอ้ยอุ้ยคนเต็มเลยเต็มเลย
โอ้ยนู่นเต็มเลย สวยดิเขาเรียกว่าเออเป้าแบบเคลื่อนที่นะครับ
อ่าโอเค
เป้านิ่งแบบเคลื่อนที่
ยิงได้อยู่โอ้ยโอ้ยมันเล่นเหลี่ยมนี้ว่ะ
เอามันเอามัน
โอ้ยโอ้ยอย่างเยอะเลยตรงเนี้ย
ไปดิเอาดิ เอาไง
โอ้ยเราเราวิ่งเราเราวิ่งลงเลย โอ้ยมันมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่
โอ้มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้ว มันยิงกันแล้ว
เออเอ้ยนั่นไปแล้ว
โอเคสวยสวยสวยทุกคน
เฮ้ยรอรอรอเราเอ้ยเรารีบเข้าวงกันก่อนไหม
เราไปยังไงอะ
เราจะต้องว่ายน้ำข้ามไปอ่ะ <laughs> ว่ายน้ำข้ามฟาก
ว่ายน้ำเหรอ ว่ายน้ำอีกแล้วเหรอแต่ผมว่ายน้ำไม่เป็นนะ
<laughs> เออเออมันมันมีทางเดียวอ่ะ
ผมขอเกาะหลังคุณได้ไหมล่ะ
โอ้โหโอเค
น้ำลึกไหมอะ
โอ้ไม่ค่อยลึกไม่ค่อยลึกไม่ค่อยลึก ไปไป
ฝั่ง
จะจะจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วโอ้
แล้ว วาย
โอ้
วายลูกแล้ว
อีกนิดเดียวโอ้
คือไม่มีใครห้ามเลยเหรอ
ไม่มีใครห้ามใครเลย
อันนี้สำหรับสำหรับสำหรับน้ำจริงเลย
เออสำลักน้ำจริงเอาไงมันเร็วที่สุดแล้วมันเร็วได้แค่นี้แหละ
ไปดิ ว่ายเร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวมันมีคนมา
เออมันเร็วได้แค่นี้แล้วแหละ
ไวกว่านี้
โอเคผมนั่งผมไปนี้เลยนะ
โอ้โหแล้วคุณไม่เอามาใช้ตั้งแต่แรก
โหก็มันช้านี่อย่างนี้เนี่ย
รีบไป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 ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
รีบไปนะ ไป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 เฮ้ยเฮ้ยมีคนว่ายน้ำตามเรามา
มีตัวไหม เฮ้ยใช่หรอเอาดิอย่าเนียนน้อง
ใช่ เราเอาเราเอาให้มันตายในน้ำเลยไหม
อะไรนะ
ฆ่าอำพรางศพให้มันตายในน้ำเลยเออ
ให้มันตายในน้ำเลยเหรอหูจิตใจโอ
อุ้ย้
ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยของเงินรางวัลเป็นของเราแน่นอน
โอ้ของเรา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 
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
กลับขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับให้รีบโหลดเลยเพราะว่า Free Fire เขาจัดหนักจัดเต็มจะธรรมดาได้ไงเพราะเขาเป็นเกมมือถือ Battle Royale อันดับหนึ่งในประเทศไทยนะเว้ยเฮ้ย
เออ
ติดตามอัปเดตได้ที่ Facebook และ TikTok ได้เลยครับผม
อืม